ช่างสง่างามยามที่เธอก้าวเดิน สองมืออัญเชิญธงชัยพระอรหันต์
เมื่อวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี สถาปนาแผ่นสิริฉัทนะรัศมี สร้างอาคาร แปดสิบ ปี หลวงพ่อธัมมชโย ในวันนั้นโครงการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์ บูชาธรรม แปดสิบ ปี หลวงพ่อธัมมชโย ได้นำกฐินสมทบมาทอดถวายณศูนย์ปฏิบัติธรรมวิหารแดงเพื่อร่วมสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และสืบสานประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ บรรยากาศงานบุญครั้งนี้สาธุชนได้ร่วมกันปรบมือแสดงความยินดีและอนุโมทนา เมื่อคณะท่านประธานกฐินสามัคคี ได้อัญเชิญผ้าไตรบรมจักรพรรดิเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างสง่างาม นำโดยกัลยาณมิตรทวี กัลยาณมิตรปราณี กัลยาณมิตรเพียรใจ กัลยาณมิตรดารุณี กัลยาณมิตรสิรินันท์ กัลยาณมิตรไมตรี กัลยาณมิตรโรจน์ โรจนะสินวิไล และครอบครัว พร้อมด้วยห้างทวีกิจ